อยากย้อนเวลากลับไปแก้ไขเรื่องในอดีต ถ้าย้อนเวลากลับไปเลือกใหม่ได้ หลายคนจะขอกลับไปเป็นเด็กที่ขยันเรียนมากขึ้น เพราะเห็นแล้วว่ายิ่งรู้น้อยยิ่งเสียเปรียบ และเรียนให้ทันคนที่แซงไปไกลแล้วได้ยาก หลายคนจะขอกลับไปรักษาน้ำใจใครบางคนไว้ เพราะเห็นแล้วว่าการปล่อยใครคนนั้นให้หลุดมือไป คือความโง่ขั้นร้ายแรงเพียงใดในชีวิต หลายคนจะขอกลับไปเรียนทางอื่น เพราะเห็นแล้วว่าเรียนทางนี้มีงานการที่น่าเบื่อหน่ายเพียงใดรออยู่ หลายคนจะขอกลับไปคิดใหม่ พูดใหม่ ตัดสินใจทำเรื่องผิดพลาดทั้งหมดใหม่ เพราะเห็นแล้วว่าถ้าไม่พลาดตรงนั้นไม่พลาดตรงนี้ ชีวิตจะดีขึ้นเพียงใด หลายคนจะขอกลับไปก่อนเกิด เพราะเห็นแล้วว่าถ้ารู้วิธีเลือกได้ ก็จะขอไปเข้าท้องใครอีกคน เพื่อมีชะตาชีวิตอีกแบบหนึ่ง ในทางพุทธ ทุกคนมีสิทธิ์กลับไปแก้ทุกสิ่งก่อนเกิดตัวเกิดตนได้ ในขณะจิตนี้ที่ยังมีชีวิตอยู่ ไม่ต้องเสียเวลาย้อนกลับไปไหน เพราะอันที่จริง คุณย้อนกลับไปแก้ไขความผิดพลาดอย่างไรอย่างไรก็ไม่หมดไม่สิ้น ความผิดหนึ่งเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่สืบสืบมาจากอีกหลายความผิด ถ้าไม่อยากผิดพลาดเลย ก็ต้องไม่มีเค้าเงื่อนแห่งความผิดพลาดนั้นอยู่เลย มาตั้งแต่ชาติแรก พระพุทธเจ้าตรัสว่า ชาติแรกไม่มี แม้พระสัพพัญญุตญาณส่องไป ก็ไม่พบต้นกำเนิดสังสารวัฏ พบแต่เค้าเงื่อนของการสืบเนื่องแห่งสังสารวัฏ คือเริ่มต้นจากอวิชชา เพื่อที่จะทำลายเค้าเงื่อนความผิดพลาดทั้งหมด ทุกคนทำได้ขณะยังมีความเป็นมนุษย์ที่เรียนรู้วิธีทำลายอวิชชาได้ เมื่อเข้าใจแก่นสารของความเป็นพุทธ คุณจะเห็นว่าเกิดกับพ่อแม่คู่นี้ก็ดีแล้ว ถ้าไม่ใช่พ่อแม่คู่นี้ ในเวลาที่พุทธศาสนาอุบัติและยังอยู่ ก็คงไม่ได้พบวิธีแก้อุปาทานของพุทธศาสนา คุณจะเห็นว่าเคยคิดผิด พูดผิด ตัดสินใจทำผิดก็ดีเหมือนกัน ถ้าไม่ผิดเลย ไม่ทุกข์เลย ก็คงสำคัญตัวเองผิดไปจนตาย คุณจะเห็นว่าเรียนทางนี้ก็ดีพอแล้ว ถ้าไม่เรียนอย่างนี้จะให้แน่ใจอย่างไรว่าเอาตัวรอดมาศึกษาความจริงที่สำคัญกว่ากันได้ คุณจะเห็นว่าถ้ารักษาใจใครบางคนไว้ไม่ได้อาจนับว่าดี ถ้าเขาหรือเธอยังอยู่ใครจะรู้ว่าคุณเพลินสุขในฝันหรืออยากหันมาแก้ทุกข์ในโลกความจริง คุณจะเห็นว่าเคยขี้เกียจเรียนก็มีแง่ดี จะได้เป็นแรงขับดันให้ขยันเมื่อพบวิชาที่มีค่าเหนือสิ่งอื่นใด ไม่เห็นว่าใจพร้อมแล้วสมควรรออะไรอีก